ของการเตรียมตัวเลือกตั้งกันค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะเป็นวันสุดท้ายของการลงทะเบียนเลือกตั้งสสล่วงหน้านอกเขต และการออกเสียงประชามตินอกเขต โดยจะมีการเลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ทางสำนักงานกกต.จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ประชาสัมพันธ์การลงทะเบียนเลือกตั้งสสล่วงหน้านอกเขต นอกราชอาณาจักร หรือออกเสียงประชามตินอกเขต ผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งเปิดให้ลงทะเบียนถึงวันที่ 5 มกราคม 2569 นะคะ หรือว่าวันนี้ค่ะ เป็นการลงทะเบียนออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote สำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 8 นาฬิกาไปจนถึง 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ได้ โดยสามารถไปเลือกตั้งสสล่วงหน้านอกเขต หรือออกเสียงประชามตินอกเขตได้ โดยไม่ต้องกลับบ้านสำหรับการออกเสียงประชามติไม่มีการลงคะแนนล่วงหน้าค่ะ กรณีออกเสียงประชามติการลงทะเบียนสำหรับผู้มีสิทธิ์ออกเสียงที่ย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่จังหวัดเชียงใหม่ไม่ถึง 90 วัน นับถึงวันออกเสียง หรือผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเขตจังหวัดอื่นที่ไม่ใช่เป็นผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเขตจังหวัดเชียงใหม่เท่านั้นค่ะ
สำหรับสถานที่เลือกตั้งกลางสสจังหวัดเชียงใหม่เลือกตั้งล่วงหน้าวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 ใช้สถานที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ เฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา เป็นที่เลือกตั้งกลางนอกเขตเลือกตั้งนะคะ โดยคุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ที่สำนักงานกกต.ประจำจังหวัดเชียงใหม่ หมายเลขโทรศัพท์ 053-112-347 หรือว่า 053-112-348 ค่ะ